อันดับแรกเรามาเริ่มวาดกันค่ะ วาดรูปที่ต้องการเลยนะคะ จะวาดใส่กระดาษหรือใส่ iPad ก็ได้ค่ะ แนะนำให้ลงสีคร่าวๆไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าต้องใช้ไหมพรมสีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาเลือกไหมพรมให้ตรงกับสีที่วาดไว้ รกมากๆเลยแอบเขินนะเนี่ย ก็จะได้ไหมพรมประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาปักกัน เราจะเอาผ้ามาใส่ในสะดึงกันก่อนนะคะ หมุนน็อตแล้วก็แยกชิ้นส่วนสะดึงออกมา แล้วก็เอาด้านกลมๆนี้ค่ะ วางไว้ข้างใต้ผ้า จากนั้นก็เอาด้านที่มีน็อตนะคะ ประกบด้านบนไปเลย แล้วก็ดึงผ้าให้ตึงเลยค่ะ หลังจากนั้นก็หมุนน็อตให้แน่นอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้ว และนี่ค่ะพระเอกของเรา วันนี้โบจะใช้เป็นเข็มปักหัวเข็ม 3.5 mm นะคะ เพราะว่าเราจะปักรายละเอียดส่วนตาจมูกค่ะ เข็มปักขนาด 3.5 mm เนี่ย จะทำให้เราปักน้องได้ละเอียดกว่าค่ะ และเราก็จะใช้คู่กับไหมพรมขนาด 5 พายนะคะ เอาลายผ้าที่ร่างไว้ใส่เข้าไปในผ้าเลย มาร้อยเข็มกัน จะมีเข็มแล้วก็ที่สนเข็มนะ ให้เอาที่สนเข็มใส่ลงไปที่รูตรงปลายเข็มค่ะ แหย่ลงไปเลย พอทะลุมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาไหมพรมใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงเลย ทาดา ร้อยเข็มเสร็จแล้ว และใครที่ทำตัวอักษรอย่าลืมเขียนสลับด้านนะคะ เพราะตรงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นด้านหลังของชิ้นงานนะ ด้านที่เราจะใช้จริงๆก็คือด้านล่างค่ะ อย่างอันนี้โบปักเป็นตัวอักษร DB นะคะ โบก็จะเขียนสลับด้านแบบนี้นะ เริ่มปักกันเลยค่ะ ทิ่มเข็มขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามลายเส้น แล้วก็ดันเข็มให้สุด แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง แล้วดันเข็มให้สุดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัว DB ของเรา ตัดเลย ชึบ เดี๋ยวมาปักส่วนอื่นๆกันค่ะ แล้วก็ดึงไหมพรมออกมาเยอะๆด้วยนะ เวลาปักจะได้ไม่มีอะไรมาล้างไหมพรมค่ะ ปักเสื้อให้น้องหมากัน แล้วก็ปักกางเกงค่ะ ตัวน้องหมาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปักส่วนหัวนะคะ ตรงตาเนี้ยค่ะ เดี๋ยวโบจะปักจากด้านหลังของชิ้นงานนะ ก็คือพลิกอีกด้านหนึ่งมาค่ะ แล้วก็จะเริ่มปักตรงตาเลย มาปักกัน พลิกสะดึงมานะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมออกมาค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นด้านหลังของชิ้นงานใช่ไหม เราก็จะเอาปมไว้อยู่ข้างหลังค่ะ เป็นตาน้องหมาแบบกระจิตริดนะคะ เล็กๆน่ารัก พอเสร็จหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็ดึงไหมพรมออกมาแล้วก็ตัดทิ้งค่ะ นี่ก็จะเป็นตาแบบนี้นะ แล้วก็ปักแบบนี้กับตาแล้วก็จมูกในส่วนที่เหลือได้เลยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำขนตรงส่วนหัวให้กับน้องหมากันค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะพลิกสะดึงกลับมาด้านเดิมนะคะ เป็นด้านที่เราปักตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ จะเห็นว่าที่เราปักตาเมื่อกี้ มันจะมีปลายไหมโผล่มาใช่ไหม สามารถใช้กรรไกรตัดปลายไหมทิ้งได้เลยนะคะ จะได้ปักตรงส่วนหัวของน้องหมาได้สะดวกขึ้นค่ะ นี่เราแพนกล้องให้ดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ เราเห็นว่าน้องมีความฟูทุกครั้งที่เราทิ่มเข็มลงไป คือน่ารักมากเลย เราชอบดูมากเลยค่ะ เวลาที่แบบ อีกฝั่งหนึ่งของเข็มว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ดูอย่างเงี้ยเหมือนน้องหมีเลยเนาะ ก็ปักไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้องหมาจะมาเอง ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วดึงไหมออกมานะ แล้วก็ตัดเลย เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมตรงตำแหน่งอื่นๆทิ้งค่ะ เอาให้เรียบเลยนะ ทาดา เฮ้ย น้องหมาน่ารักจัง ถ้าทำแล้วมีไหมโผล่มาแบบนี้นะคะ ก็ใช้ปลายเข็มจิ้มๆลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาปักกาวกัน อันแรกเราจะใช้เป็นกาวขาวก่อนนะคะ พลิกงานอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง แล้วก็บีบกาวขาวลงไปเลย บีบให้ทั่วแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ไม้ปาดปาดค่ะ อันนี้หาไม้ไม่เจอก็เลยใช้นิ้วไปนะ เละนิดนึง แล้วก็รอแป๊บนึงค่ะให้กาวแห้ง พอกาวเริ่มแบบแห้งๆหมาดๆนะคะ ก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดเข้าไปที่ชิ้นงานเลย โดยให้เหลือขอบไว้ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดขอบผ้าค่ะ ให้เป็นเส้นๆ ตัดไปเรื่อยๆให้รอบเลยนะคะ เราตัดขอบผ้าแบบนี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอากาวยางมายึดค่ะ และจะทำให้เราแปะขอบผ้าเข้าไปได้ง่ายขึ้น เรียบร้อยแล้ว จริงๆอันเนี้ยถ้ากาวยังหมาดๆอยู่ก็สามารถเอาผ้าแปะเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ากาวแห้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้กาวยางแปะเข้าไปได้นะ อันนี้คือกาวเรายังหมาดๆอยู่ค่ะ แปะไปเลย เสร็จแล้วก็กดๆนิดนึงนะคะ และนี่เราจะมาทำส่วนตรงหัวสำหรับห้อยพวงกุญแจกันค่ะ อันนี้เราใช้เป็นเทปคอตตอนนะคะ ติดเข้าไปเลย อย่าลืมเว้นช่องว่างด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาโซ่มาร้อยกันค่ะ พอกะขนาดได้แล้วนะคะ ก็เอากาวยางมาติดเลย แปะแบบเน้นๆไปเลยนะคะ จะได้ติดแน่นๆค่ะ แต่ใครที่มีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวได้เลยนะคะ พอแปะตรงที่ร้อยพวงกุญแจเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาแปะตรงขอบค่ะ ทากาวยางให้ทั่วเลย แล้วก็ไล่แปะให้ทั่วทั้งชิ้นงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาปิดนะ นี่ ก็เอาผ้าปิดไปเลย แล้วก็กดกดนะคะ ไล่ให้อากาศออกไปให้หมดค่ะ กดให้แนบสนิทกับชิ้นงานของเราเลย ระหว่างนี้เราก็จะรอให้กาวแห้งนะคะ ก็จะหาอะไรหนักๆมาทับค่ะ อันนี้โบก็เอาหนังสือเล่มใหญ่ที่มีในบ้านเนี่ยมาทับๆไปเลย ทิ้งไว้จนกาวแห้งนะคะ นี่ น้องหมาของเราก็จะเสร็จแล้ว น่ารักจังเลย อันนี้น้องยังฟูไม่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องมาตัดขนกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายตัดขนให้น้องกัน ก่อนจะตัดขนนะคะ เราจะตัดผ้าสักหลาดให้มันเป็นรูปตามชิ้นงานของเราค่ะ ค่อยๆเล็มเข้าไปนะคะ เอาให้ติดกับขอบของชิ้นงานของเราไปเลยค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดขนให้น้องกัน ก็ไล่จากขอบเข้าไปนะคะ ปกติโบจะชอบตัดตรงขอบน้องก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่เข้ามาด้านในนะคะ แบบนี้ ตัดให้ห่วงไหมพรมอะค่ะ หลุดออกไป ก็จะเห็นเป็นเส้นขน เส้นๆๆๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะ โบชอบฟังเสียงเวลากรรไกรมันฉับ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 มากเลย ตรงส่วนที่เป็นตาจมูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เล็มน้องออกนะ แล้วก็ใช้ปลายเข็มหรือปลายกรรไกรเกลี่ยค่ะ ให้ส่วนที่เราต้องการจะให้โผล่ขึ้นมาเนี่ย โผล่ขึ้นมานะ แบบนี้ อ่ะ หวีขนน้องออกนิดนึง ปัดปัดปัด ทาดา เสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะ พิกัดอุปกรณ์อยู่ใต้คลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย